คุณผู้ชมครับ เหลือเวลาอีกเพียงแค่ไม่กี่วันแล้วนะครับ ฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบห้า ก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งโปรแกรมการแข่งขันของขุนพล เอส ซี จี Muangthong United ของเรานั้นจะมีในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ เวลา สิบเก้า นาฬิกาที่สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งกิเลนผยองของเราต้องออกไปเยือนทีมสวาทแคทนะครับทีมสวาทแคทนั้นเพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลล่าสุดนี้เอง แต่ว่าก็มีการเปลี่ยนแปลงภายในทีมค่อนข้างเยอะพอสมควร โดยเฉพาะการเติมผู้เล่นต่างชาติชื่อดังหลายต่อหลายรายเข้าสู่สโมสรนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือบิยอนส์ลินเดมันที่ย้ายมาจากทีมสุพรรณบุรี เอฟ ซี นั่นเองครับ ซึ่งขุนพล เอส ซี จี Muangthong United ของเรานั้นดรากันทารยิตเองน่าจะยิ้มออกแล้วครับ หลังจากที่ขุนพลกิเลนผยองที่ไปรับใช้ขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยทั้ง หก รายกลับมาสู่แคมป์ เอส ซี จี Muangthong United โดยที่ไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนเลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นกวินธรรมสัจจานันท์ อาทิตย์ดาวสว่าง ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ สารัตอยู่เย็น กสิเดชเวทยาวงศ์ แล้วก็สุริยาสิงห์มุ้ยในทีมชาติ ยู ยี่สิบสอง นั่นเองนะครับเรียกว่าดาแกนทารายิตเองนะครับ มีขุมกำลังที่พร้อมสำหรับการสู้ศึกนัดแรกของฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก ถ้าเกิดเริ่มต้นได้ดีนะครับ เราก็น่าจะมีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว การออกมาเยือนทีมสวาทแคทแน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เป็นทีมที่เล่นในบ้านค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็มีกองเชียร์ที่ support สองหมื่น ถึง สามหมื่น คน เป็นการวัดเลยละครับว่าการทำงานหนักของสโมสรกิเลนผยอง การฝึกซ้อม การเก็บตัวของนักเตะ เอส ซี จี Muangthong United ในตลอดช่วง pre-season ที่ผ่านมาจะเห็นผลในนัดนี้หรือไม่นั้นตามติดตามลุ้นได้นะครับ แฟนคลับกิเลนผยอง เอส ซี จี Muangthong United ของเราตามไปให้กำลังใจกันที่สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาได้ในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้เตะช่วงเวลา สิบเก้า นาฬิกานะครับ ซึ่งเจ้าบ้านทางสวัสดิ์แคทนครราชสีมานั้นให้โควต้าทีมเยือน หนึ่งพันห้าร้อย ที่นั่ง ซึ่งก็อยู่ในฝั่งอัฒจันทร์โซน เอส โซนเดียวกับฤดูกาลที่แล้วที่เราออกไปเยือนนั่นเองครับ บัตรราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สำหรับแฟนคลับที่สนใจทริปของสโมสรของเราในนัดแรกนี้สโมสรได้จัดทริปออกมาแล้วนะครับ ใน สอง ราคาราคาปกติ ห้าร้อยห้าสิบ บาท มีบัตรเข้าชม บวกรถบัส วี ไอ พี แล้วก็ราคาประหยัด สี่ร้อย บาท บัตรเข้าชมบวกกับรถบัสพัดลมนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มช่องทางเลือกให้กับแฟนคลับกิเลนผยองของเรานะฮะในการตามไป support ตามไปให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองที่จังหวัดนครราชสีมา ส่วนใครสนใจรายละเอียดต่างๆนั้นสามารถตามติดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอส ซี จี Muangthong United แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท MTUTD ดอท ที วี นั่นเองครับ